สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำปลาหมึกทอดกระเทียมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ซึ่งปลาหมึกทอดกระเทียมนี้ก็จะ เป็นอาหารที่ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ไปค่ะก็คือวัตถุดิบนี่กระเทียมพริกไทยค่ะ และนี่ก็คือปลาหมึกกล้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีกระเทียมมี เอ่อ พริกไทยกระเทียมตำแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นซอสภูเขาน้ำตาลทรายแล้วก็ผักชีค่ะ ซึ่งมีไม่เยอะแค่นี้เองนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี้เราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ แล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ลงไปก่อนนะคะ กระเทียมพริกไทยค่ะ กระเทียมพริกไทยนี่ก็ ตำตำตำให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็เอามาผัดให้หอมๆค่ะ นี่ ก็ ดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ สักไม่กี่ตัวก็ได้นะคะ เราทำไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ นิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ซอสลงไปนิดนึงค่ะ หอมน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราก็เอาตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ ที่เราผัดจนแห้งแล้วเราก็ใส่ ผักชีลงไปนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ หอมผักชีมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็เอามาตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือปลาหมึกทอดกระเทียมนะคะ ซึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ